แน่แน่เอาแม่ แน่ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ ตอนเช้ามื้อนี้ก็สิได้ไปหายไปนาคือเก่าทุกคนเลย เออมื้อนี้ไปซ้ำตะกาเฮือมันแล้วเราก็สิได้เข้าป่าเข้าดงเลย ไป รถไถไปคือเก่ามื้อนี้ สบานเขาก็แล้วเลยคิวมื้อเลยแถวนะ เราจะเป็นไปน้ำหลังที่รถจักรไป โซ่นี่ก็ฝนตกตลอดทุกคนเลย ท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่มันนี่นะ มื้อนี้ไปซ้ำตะกาให้มันแล้ว ยังหายหนึงทุกคนเลยหายตะกานั่นแหละ หัวหน้าก็ถือว่าสวายเติมแล้ววันนี้ มื้อนี้มาซ้ำตะกาทุกคนเอ้ยเฮอเดียว มาสวายเติมแล้วมื้อนี้ก็ประมาณเก้าโมงเลยมื้อนี้ก็ อ่าฮอดหน้าพอดีบาดนี้ โอ้ย มื้อนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่ทุกคนเลย เฮายังไห้หนึงตะกานั่นแหละมื้อนี้ จะได้เอาตีรถเอาเผออ้อแล้วก็ไปคาดไปไทย ตะกาหัน แล้วก็ดำพะเดือลำตอนแรงแล้ว แล้วก็สิไปหันไปนี่ก็สบายทุกคนเลยเข้าป่ามาดงก็คือละง่ายแน่ อืมคลิปก็ไม่ได้ลงสองมือแหละการดำหน้า พอดีไปดำหน้าโคกแล้วย้ายมาพี่ทุกคนรายการ เออ เขาก็สิได้ ถ่าย มื้อนี้มือสุดท้ายเลยดำหน้า ปีนี้ดำมือสุดท้ายพอดีแล้วแล้วก็สิได้เข้าป่ามาดงก็คือละสบาย เอาเอาติดรถติดรางออกก่อน ไถหน้า ต้มไก่ป่ะวันนี้นะ
ต้ม
มื้อนี้สรุปหน้าแล้วทุกคนเลย ว่าจะจับไก่ตัวหนึ่งต้ม พอดีบ่พงกับมือเว สะเพ็นก็ว่าสิมือมื้ออื่นบ่พงมือแล้วมื้อนี้ สะเพ็นมื้ออื่นมือพอดีเขาดำมันนี้แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเขาสะเพ็นมือ มือหาเงินหาค่ำ อยู่แถวบ้านเฮาก็มีแต่ เวกระโชงนี่เลยทุกคนเลย ดำไห้ดำหน้าเกี่ยวเข้า ส่วนหลายเวอันอยู่อันนั้นนะ หลังจากนี้แล้วแล้วก็ มันมีเวอยู่ซื่อๆคันบ่ไปหาเงินอันนั้นแล้วก็พอดีมาเลี้ยงงูเลี้ยงควายซื่อๆนะช่วงนี้ไปหาเงินหาค่ำดับหน้าแล้วแหละ ผู้ใดสูงเกี่ยวเขาสิได้มาอีก คัน วันนี้เราจะจับไก่ตัวนึงทุกคนเลย ต้มสรุปแล้วนะ คือละแม่นหายสุดท้ายทุกคนเลยตะกา มานี่ มาดับตะกาแถวนั้นก็เขียวหมดเลยผู้ น้ำโทมหากะลง ผลเสานี่ก็ตกมีแห้งไปเลยตกเสานี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึมครึมมาอยู่ แต่มันยามไหนมาสิโยดลงมา นี่อย่างไหนี่ไหนี่ดำประมาณ สามมัดนี่ก็พอทุกคนเลยแถวนี้ก็มันก็ลึกมันเป็นหนองนะ น้ำความขนาดนี่มานี่แล้วมันเป็น ลึกเลยไหนี่นะ ดำเอาขามันดำได้ไปหัน ไข่ตะกา ไข่แล้วจะน้อยคาด กากับซาวมัดพอดีละไหนี่ กับไหนี่ หากระดำแล้วทุกคนในตัวนี้ก็ น้ำยีบ หากระลงน้ำก็ได้ ไก่ท่านจับได้ต้มน้ำหอนละ
ต้มไข่
จับไก่ก่อน สิได้บ่ไก่กะ ด่างยัง เพราะว่าไก่มีเฮาเหาะจากเธอนะ แม่นบินความผมนี่
นั่นล่ะว่าเอาหมองมายัง เป็นงอน
เออได้อยู่แล้วเอา
อืม สมมติ
ยับลงอี
เพ้อด่างอันนี้มันเพิ่มมันคือเป็นแบบนี้
อ้าว
แต่เก่ามันคือไม่เป็นนั่น
เข่งโพด
เพิ่มเพิ่มเอาเพิ่มมันไหมเพิ่มเอาเพิ่มเอาเปรียมันเพิ่มเอาเพิ่ม
ไม่ลายนั่น แน่แน่เอาไหม แน่ ไปเจอพี่ได้โพด คือไปดิ สรุปนานแล้วต้มไก่จะเพ่นกินมานี่
เขาไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
โอ้ยยีจักนี่ค่ะ
กินตำมะม่วง
เขากินต้มไข่มันน้ำกินแม่มัน
อืม
อืมลงคนแล้วทุกคนเลย อืม มันนี่สิมาพักแล้วก็ต้ม นะพัก เธอมีจัดการเธอกินมานี่
อืม
มีแต่โผเฮ็ดกิน มีมาต้มมาทุกคนเลย จะได้กินไวจะน้อยพัดได้ลูกดำนาอีก ยังไหหนึ่งดำแล้วมื้อนี้ ให้มันแล้วมื้อนี้ตอนแรงดำ พอไก่อยู่นาหรือซื้อมีระคักกันเลยนะ ช่วงน้ำมันเนาะ
มันบ่
เอากับวินั้นเสียลาบเอา นี่เผาจะลูกดำนา
ใช่ไก่งามเลยเก่ง ลืมอุ้มโซ่
นี่สรุปแล้วหน้าทุกคนเลยต้มไก่กิน มือตอนลงกะเฮาคาเป็ดตุงใหญ่หนึ่ง ตอนแล้วก็ คาไก่ ต้ม วันนี้จะไปเข้าป่าก็คือเลยสบายทุกคนเลยแล้วนาเลยยังแต่มาเลี้ยงงูเลี้ยงควาย งูควายก็แล้วนาสิเฮ็ดโหออมไว้ เอามาแต่บ้านสวยๆก่อนจะคือได้นะ
ขากระบีเน่าเลย ตอนนี้ใหญ่เลยเนาะ
เอ้ยตอนนี้ใหญ่โลดจะครับ สามตอนอิ่ม
ก็ลูกคุยกินใจ
อืมมื้อนี้ท้องฟ้าครึมๆอยู่ทุกคนเลย แมลงโยนลงมาบ่จัก เบิ่งข่าวพยากรณ์อากาศประมาณวันที่หนึ่งหาวันที่สามว่ะ มื้อนี้ก็วันที่สอง ที่สามแล้วเนาะมื้อนี้
ถือถือบ่ล่ะ
ต้มเอาจะได้กินไว คันบีพร้าวลงดำนาจะเห็นลาบ คันมะนาวก็คัก โอ้ยคักเลยนี่นะ
โอ้ทันได้แล้วถู
ผักไก่ทับเทียมเจอต้มโยกเทียม มันฟดยังไปเอา หมดแดงมาเจอ เจอทีมโฮจิเคอร์โกคักเลย เจอคือเจอปิงโน โคชูจะเอาน้ำเจอ จะมีข้าวเลย
ล้างไหมเฮ้ยล้างก่อน
จวด โก้โก้ไปนะ โก้
อืม
มาได้กันเลย ก็สุกเลยทุกคนเลย ต้มไก่มานี่ เอาปง หากินข้าวตอนนี้ก็บ่ายโมงเลย อ้าวปงมาปงมาบ้านนี้ ชิมแล้วบ่จางเค็ม
ชิมด้วยซะ
อย่าตับทุกคนเลย เบิ่งซิมดู
สิ่งก็แซ่บ
บาสุดยอดเลย ต้มไก่เลย จะรอยตัก ตักต้มไก่บาดนี่ เรียบร้อยมามาทุกคน
มาถ้วยนะเฮ้ย
กี่ข้าวเทงน้ำเดียว
อีกสอง
นี่เรียบร้อยมามาทุกคน ตัวเจียวตับ เผ็ดไปอิ่มแล้ว ข้าวยาลูกดำนายตอนแรง โอ้เขาอยู่ฮะเนาะ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้ถือว่า มาดำหน้ามื้อสุดท้ายมื้อนี้นะ อืม กินข้าวกินน้ำยาพักผ่อนจะน้อยตอนแรงลงไป ดำพอดีแล้วนะ อ่ะตอนนี้ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า พอได้ไหมขอบใจที่ติดตามแล้วครับชม